เค เช็คเสียงไปหน่อยค่ะ
ขออนุญาตเช็คเสียงเช็คไมค์หน่อยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับผมใครที่ดูไลฟ์วันนี้บอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เสียดายเวลาแน่นอนคุ้มค่านะครับผมเพราะวันนี้ผมจะมานำเสนอรถใหม่อัปเดตที่บอกเลยว่ามาครั้ง มาคันแรกเลยของ เอ เค คาร์ ของเรานะครับ มาเดี๋ยวรอคนอีกสักหน่อยนะครับ ไหนไลฟ์เรามาหรือยังเช็คเสียงหน่อยนะครับ เสียงโอเคไหมเอ่ย ว้าว รถหล่อกว่าผมอีก <laughs> รู้สึกเลยว่ายืนข้างรถแล้วเอ๊ะโอเคมีเข้ามากันบ้างหรือยังนะครับผม ตัวนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถเพิ่งออกศูนย์เมื่อปีที่แล้วเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะครับใครที่กำลังศึกษาป้ายแดงอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยอยู่ดูด้วยกันอยู่ฟังด้วยกันนะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับผม มา ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับสีบรอนซ์นะครับผมตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับต้องบอกนิยามก่อนว่ามันต่างกับ ซี เอ็กซ์ สาม ยังไงคนน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะ ซี เอ็กซ์ สาม แล้วทำไมถึงมา สามสิบ แล้วมันต่างกันยังไงนะครับผม ต้องบอกเลยว่ามันขยับ segment ออกมาให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อปรับฐานตลาดหน่อยก็อาจจะเหมาะกับ เพิ่มความกว้างภายในนะครับเหมาะกับผู้ชายหุ่นหมีขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้มานั่งได้นะครับผมเพราะ ซี เอ็กซ์ สาม หลายๆท่านอาจจะนั่งแล้วรู้สึกไม่สบายตัวนี้มาตอบโจทย์เลยครับยาวขึ้นนะครับกว้างขึ้นสูงขึ้นคือทุกมิติเลยตัวนี้มาในเครื่อง สองพัน นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะครับผม อยากสอบไปเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะ วันนี้ผมขออนุญาตมาไลฟ์คนเดียวนะครับเพราะว่า พี่ฮิมนะครับติดภารกิจ ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าใครคิดถึงก็กดหนึ่งมาได้เลยนะครับ <laughs> พี่ฮิมก็จะตามดูอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าราคาออกป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยลองเดาสิ <laughs> ตัวนี้ราคาออกป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทเลยนะครับผมแต่มาที่ เอ เค คาร์ แล้วบอกเลยว่าราคามันต้องเร้าใจนะครับตัวนี้เราจะตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับแล้วก็พิเศษเลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนะครับหรือเข้ามาดูไลฟ์สดของเราเอาเลยราคา เก้าแสน ถ้วนนะครับผมราคา เก้าแสน ถ้วนบอกเลยเทียบป้ายแดงเรามาดูภายในกันครับผม น็อต นี่น็อตสวยไม่มีขยับนะครับ เมื่อกี้น่าเห็นคร่าวๆแล้วนะครับ เหมือนเหมือนจอดศูนย์เลยนะครับ อาร์คเดิมหมดนะครับ ชัดเจนตัวนี้ไม่มีเปื่อยยุ่ยนะครับ เส้นสายเดิมหมดนะ อืมเส้นสายเดิมเลยนะครับมอกชัดเจนนะครับ โอ้ไม่มีถลอกไม่มีสนิมเลยนะครับน็อตสวยมาก ครับ ก็เหมือนกับรถที่เพิ่งผลิตออกมาจากโรงงานนั่นแหละครับ ตัวนี้น็อตทั้งสองฝั่งไม่ขยับนะครับ เข้าไปดูด้านในได้เลยนี่อาร์ครอยพับจุดเชื่อมต่างๆนะครับ สวยนะครับน็อตอ่าโช้คไม่มีขยับไม่มีรื้อนะครับผมรถการันตีที่นี่อยู่แล้วนะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมคันแรกของ เอ เค Car หรือเปล่าครับพี่ป๊อปใช่ครับผมคันนี้บอกเลยว่าจริงๆครับ สวยมากๆ หรือก่อนหน้านี้เคยมาแล้วแต่ไปเร็วก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไอ้คันนี้มึงมาได้จอดมาไลฟ์กันสดๆเลย ก็ต้องบอกว่ารถใหม่ๆแบบเนี้ยคือมาไวไปไวจริง เหมือนกับ City หนึ่งจุดสอง เทอร์เอ้ยหนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ อันนั้นก็แป๊บเดียวออกเลยนะครับ ผมอธิบายก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นโฉมของ skyactiv G นะครับผม ในรถรุ่นของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้ว skyactiv G เครื่อง สองพัน มันอัปเกรดขึ้นมานะครับ ในการเพิ่มแรงม้านะครับ จาก skyactiv เครื่อง สองพัน เดิมมัน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ อัตราการประหยัดดีขึ้น เพราะว่าเขาปรับเรื่องหัวฉีดไฟฟ้า ปรับลูกสูบอะไรใหม่นะครับ ระบบฟงระบบไฟบอกเลยว่าโอ้โหขับดีจริงๆนะครับ ดูไฟหน้าสิความโฉบเฉี่ยวของเขานะครับ นี่แค่กระจังหน้าก็โอ้โหสุด เออจริงๆของเขาคือความกว้างความสูงอะไรของเขาทั้งภายในเขาใกล้เคียงกับ Mazda สาม ถ้า ซี เอ็กซ์ สาม เป็นแพลตฟอร์มของ Mazda สอง ตัวนี้ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นแพลตฟอร์มของสามครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แต่นี้ได้ทรงของความที่เป็น SUV ผสม crossover เข้ามา ผมว่า perfect มากการออกแบบของนี้ อยู่ที่ญี่ปุ่นรถหรูนะ ดิสขนาดใหญ่ดูยางสิ เดี๋ยว ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ ออกศูนย์นะครับ นี่ดูปีได้ ครับ สภาพบอกเลยเหมือนใหม่มากๆ ก็คือออกเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ นี่เปิดให้ดูแบบไกลๆนะครับผม ภายในจะออกเป็นโทนดำน้ำตาลนะครับ ยังมีครั้งป้ายแดงขายที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นนะครับผม แต่เราขายที่ เอ เค คาร์ ในไลฟ์สดนี้แค่ เก้าแสน บาทถ้วนนะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้จริงที่ เอ เค คาร์ นะครับ เริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดู ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ จากราคา เก้าแสนสองหมื่น นะครับ gift voucher ไปเลย สองหมื่น บาทนะครับ นี่ให้ดูรอบๆก่อนละกัน feeling ของเขาเป็นยังไง วันนี้ผมจะไลฟ์คันเดียวเน้นๆนี่แหละครับผมก็คือเพื่อได้ เก็บเกี่ยวอารมณ์ของเขาแบบเต็มที่เลย นะครับ ดูเบาะหนังดีไม่มีสึกเลย ความสปอร์ตของเขายังมีนะครับ ดู feeling ของความกว้าง ดูด้านหลัง ไฟท้าย ไฟท้ายก็ใหม่นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อ่ะ รถคันเป็นล้านนะครับ เหลือเนี่ยสภาพป้ายแดงมาเลยนะครับ skyactiv G นะครับผม ตัวนี้ได้อ่าเขาเรียกว่ากล้องถอยมาแล้วนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะสติ๊กเกอร์ครบสิบปีด้วย ตัวนี้เป็นไฟฟ้า เดี๋ยวเปิดยังไงเนี่ย แป๊บนะครับ <laughs> ไม่คุ้นไม่คุ้น ทรงสวยมากเลย นี่ ดูความสึกนะครับจากการใช้งานนะครับ รถแทบไม่ได้ใช้อะไรครับ ข้างในนี้ก็เลยไม่มีเปื้อนไม่มีสึกเลยนะครับ สะอาดมากลองดูอุปกรณ์ข้างล่างเลย ซะ ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินน็อตแม้แต่ตัวเดียวไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยหยิบออกมาใช้เลยดีกว่านะครับผม เนี่ย โอ้ สวยมากนะครับ ดูดูแผงเบาะหลังไม่มีเป็นขุยเลยนะ เนี่ยคือความใหม่ของเขานะครับ ประตูไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ที่ได้มานะครับ แล้วที่ผมชอบ Mazda อยู่อย่างหนึ่งคือการที่เขาขยับป้ายทะเบียนลงต่ำลงเนี่ย มันเลยได้ feeling สปอร์ตนะครับผมสปอร์ตจริงๆ ผมไม่ชอบไฟ เนี่ยแบบเหมือนหน้าปลาแปลกๆ แต่อย่างนี้ได้เหมือนสปอร์ตมากๆนะครับ โอเค ลองให้ตากล้องมานั่งดูฝั่งขับดีกว่าว่า feeling ขึ้นลงง่ายขึ้นไหมนะครับ ดูเส้นนะครับผม อืม ได้ครบทุกเม็ดนะครับเน็ตอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต ทำไมต้องมาเป็นวันนี้ด้วย <laughs> ครับผม โอเคอินเทอร์เน็ตเช็คพร้อมนะครับผม โอเค ขออนุญาตกลับ มานะครับผม รถของเราเช็คได้หมดทุกเม็ดนะครับผม รถการันตีไม่มีเคยเคลียร์สีชนมาหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ดูน็อตได้ทุกตัวนะครับผม รถเคยแช่น้องแช่น้ำไหมอะไรประวัติยังไง ขอเลขตัวถังเข้าเช็คได้เลยนะ ว่ายางใหม่อ่อนนุ่มเลย เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ เบาะได้เบาะไฟฟ้ามานะครับผม ระบบพื้นฐานครบหมด เนี่ยดูสิ มีทั้ง iStop ที ซี เอส อ่ามีนี่เช็คประตูรอบคันพวกนี้มีหมดนะครับ เกี่ยวตัวถังไฟหน้าอัตโนมัติปรับองศานะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติครบหมดนะครับ เนี่ยมีมีเซตด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้มัน บี เอ็ม แล้วนะเนี่ยโอ้ ผมบอกเลยว่าถ้าจะสู้ เอ็กซ์ สาม นะ ลองเทียบคันนี้ดูราคา save ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ option ที่เราเข้าถึงง่ายนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดเลย สวัสดีพี่อัญจนานะครับผม อยากให้ผมดูตรงไหนเป็นพิเศษบอกได้เลยนะครับ คันนี้ห้ามพลาดจริงๆ นี่สังเกตดูนะครับ feeling ตรงกลางคอนโซลนะครับ ใครที่กำลังดูมาด้าสามป้ายแดงมาตัวนี้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่การเย็บของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ มันก็จะหรูหราขึ้นนะครับ ดูแผงตรงกลางนี้แล้วกัน ตรงกลางเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นถ้าเทียบกับในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สาม แต่ว่านี้เหมือนมีที่โอ้โหขนาดมันใหญ่ขึ้นจริง ทุกอย่างรู้สึกว่า feeling มันนั่งสบายขึ้นมานะครับ แผงหน้าปัดใหม่อะไรพวกนี้นะครับ โอ้ยเป็นภาษาไทยด้วย อืม อ่าสวยสวย กลิ่นข้างในอ่ะ ตากล้องว่าไงบ้างกลิ่น กลิ่นใหม่มากเลยนะครับกลิ่นคือแบบคือกลิ่นหนังที่เพิ่งออกโรงงานมาพี่มานั่งแล้วฟินเลย
หอมมาก
บอกเลยว่าห้ามพลาดมาลองขับได้นะครับคันนี้ ย้ำอีกครั้งราคา เก้าแสนสองหมื่น เอ เค คาขายให้กับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แค่ เก้าแสน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ แรงมาเพิ่มขึ้นนะครับผมตัวนี้เป็น skyactiv G นะครับ มาใน ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผม อยากให้ยนต์โฉมกันแบบละเอียดเลย ที่กระจกมองข้างมีตัวไฟเตือนด้วยนะ ไฟเตือนการแซงนะครับอู้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเข้ามานั่งของเขาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนผมเป็นลูกค้าแหละที่ผมก็เพิ่งจะมาเห็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้อะไรที่วาง อ๋อ ที่ใส่แว่นนะครับ อันนี้น่าเป็นไมค์นะครับ
คุณลุงเขา
เพดานใสกิ๊บเลยนะครับผม อันนี้อะไร อ๋อ ใครที่ไม่คาดเข็มขัดเราเห็นหมดนะ เด็กคนไหนที่แอบไม่คาดนะครับ บอกเลยนะครับผม บอกเลยนะครับ ลองลองเล่นเครื่องเสียงหน่อยซิ ไม่เคยเห็น ขอลองเล่นก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยลื่นไหลมาก สถานะรถ มีมีเช็คสถานะประตู มีอะไรต่างๆ ผมว่าเล่นเหมือน บี เอ็ม เลย แต่นี้ปุ่มมันเยอะกว่าเดิมอะผมงง ความบันเทิง อุปกรณ์สื่อสาร ระบบนำทางนะครับ นี่ การตั้งค่าต่างๆ เออ ลื่นไหล หน้าจอเป็นมิตรมาก แล้วก็ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะมีไฟสะท้อนเรื่อง อ่า เขาเรียกว่า เลขกิโลดิจิตอลด้วยความเร็ว อ่ะ เห็นทางล่างใช่ไหมครับในกล้องนะครับ จากเมื่อก่อนถ้าเป็น Mazda สองจะเป็น pop up ใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นยิงยิงสะท้อนกระจกนะครับ อ๋อโอเคตกอย่างนี้นะครับ ในอ่ะเรามาดูแป้นตรงกลางก่อนนะกัน ในส่วนของแอร์นะครับ แยกซ้ายขวา มี auto นะครับ มีฮีเตอร์ในตัวนะครับผม ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะแยกส่วนกันชัดเจนนะครับ ส่วนตัว นี้มีอะไรให้เล่นบ้าง อุ้ย ที่วางแก้วสองที่แล้วนะ ซี เอ็กซ์ สาม ให้ที่เดียวนะครับ มาด้าชอบให้ที่เดียว แต่นี้มาสองเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์รถครอบครัวมากๆเลย สปอร์ตด้วย เกียร์จะเป็นอัตโนมัติ หก speed นะครับ เป็น Dual Clutch มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ตัวเกียร์เป็นระบบมี Semi Auto เข้ามาให้ใช้นะครับ พร้อมระบบ manual อ่าแล้วก็ระบบขับขี่ของ Mazda ตัวนี้เขาอัปเกรดเรื่อง G Vectoring ด้วยนะครับ ถ้าใครที่กำลังศึกษา Mazda อยู่ ระบบเนี่ยเขาเวลาเข้าโค้งอะไรอ่ะ มันจะมีการจับล้อสี่ล้อ ให้การเข้าโค้งมันง่ายและ smooth ที่สุด เผื่อการเสียการทรงตัวอะไรมันจะมีแบบจุดฉุดลั้งล้อนี้ไปล้อนี้โยกน้ำหนักได้ทำให้การโคลงตัวของเขาน้อยลงอีกนะครับ อืมมันเป๊ะมากเลยเรื่องแค่ option นี้คือสุดแล้วนะครับ ตัวกล้องถอยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยแบบบอกระยะเป็นเรดาร์นะครับ ให้มาเลยนะครับ โอเค
กระจกเวลาถอยหลังมันจะปรับ
เวลาอ๋อไหนลองลองปรับถอยหลังสิ จะปรับกระจกให้อัตโนมัติเหรอ จังหวะถอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อเช้าหนูเล่นหัว
โอเค เดี๋ยวเราต้องลองศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวอยากให้มาลองขับกันจริงๆตัวนี้อ่ะดูแผงตรงกลาง อย่างนี้มีโหมดสปอร์ตให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานง่ายดีดคลิกเดียวเหมือนเปิด เนอตนะครับ <laughs> นะครับ เล่นได้เลย อันนี้มีปุ่มปรับขนาดใหญ่สัมผัสมือนี่ง่ายเลยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ เออ แค่ตรงกลางตรงข้อศอกนี้ก็เยอะแล้วนะ จะใส่เป็นอะไรละกล่องเครื่องสำอางมือถงมือถือนะครับ เสียบชาร์จแบตในนี้ไปเลยนะครับ มี ยู เอส บี ให้นะครับผม และมีตัวที่เสียบ เอส ดี สำหรับอัปเกรดนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ
เจอรถค่ะ
อันนี้กุญแจเขาเล่นอะไรได้บ้าง อ๋อ โอ้ อ๋อ นี่ปุ่มเขาขยับมา เขาดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น เป็นปุ่มกดที่สันแทนนะครับ โอ้อันนี้เพิ่งเห็นของ Mazda เขาใช้นี้เพราะว่ามันก็ทำให้รักษาเรื่องของสภาพปุ่มไปได้อีกเยอะเลย เพราะว่าปกติถ้ามันอยู่หน้าปัดเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วมันชอบจางใช่ไหมครับ นี่มากดด้านข้าง หล่ออะหล่อหมดเลย อืม เอ๊ดูหนังดูหนังดูหนัง ดูหนังนะครับ นี่เย็บ นี่เย็บนะครับน้ำอันนี้มันออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆเทาๆนะครับ ตัดกับสีดำนะครับผม หรูหราจริงๆเลย เรามาดูเบาะหลังกันดีกว่า
ยี่สิบเอ็ดคนดูแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ด คนแล้วใครที่ดูอยู่ทักทายกันได้นะครับ อยากดูตรงไหนมีพิเศษไหมบอกเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ เอ เค คาร์ ให้สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ กิฟต์ไปเลย สองหมื่น บาทนะครับ เหลือแค่ เก้าแสน บาทถ้วนๆถ้ามาใช้เป็นส่วนลดนะครับ คุ้มมากๆนะครับ สวยเทียบป้ายแดงรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ย โอ้เนี่ยด้วยความที่เป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ผมว่าเมื่อกี้ผมนั่งตรงนั้นเหลือเหลือสักเข่าอยู่แล้วมานั่งข้างหลังได้นะ ระยะของมัน ผมว่าใครที่แบบช้ำใจออกจาก ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตอบโจทย์แน่นอน Airbag ได้รอบคันเลยนะครับ เอส อาร์ เอส Airbag รอบคันนะครับ Airbag รอบคัน ไฟเป็น แอล อี ดี เล็กๆ แต่หรู เพดานใสขาวเลยอะอู้ยน้องขาวมาก เพดาน แอร์หลังมีนะครับ ความความหรูหรา ความคุ้มค่าคุ้มราคามีครบหมดแล้วใน ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เดี๋ยวให้วนรอบรถอีกสักรอบหนึ่งสวยๆ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนละกัน เอ เค Car นะครับให้เอกสิทธิ์สูงสุดกับทุกสถาบันการเงินสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีได้จริงระบุตลอดสัญญานะครับผม หรือใครที่จะจัดฟรีดาวน์เดี๋ยวผมคิดค่างวดให้ตอนนี้เลยในระหว่างที่กำลังวนรถอยู่นะครับ ดอกเบี้ยผมให้เป็นดอกเบี้ยต่ำสุดเลยละกัน ถ้าจัด เก้าแสนถ้วนนะครับ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ถ้ายื่นจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผม ตามเงื่อนไขของธนาคารก็จะมีการจ่ายของประกันปีแรกอะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดอย่างละเอียดกันอีกทีนึง เพราะว่าตัวลูกค้าของ เอ เค Car สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้นะครับผม ตัวนี้ราคา เก้าแสนสองหมื่น บาท gift voucher สองหมื่น บาทสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นั้นออกรถแค่ศูนย์บาทได้ CX-30 เทียบป้ายแดงไปใช้กันเลยทีเดียวนะครับผม ดูดิดูแค่ไฟก็สวยแล้ว หล่อมากหล่อทุกมุมนะครับ เป็นไงกันบ้างคนที่ดูอยู่ตอนนี้ยินดีต้อนรับสำหรับ ยี่สิบ กว่าคนตอนนี้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็ ปรึกษาได้นะครับ ผมมีที่ปรึกษาการขายคอยรองรับกับลูกค้า เอ เค Car อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทักเพจได้ตลอดนะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาเลยทีเดียว ถ้าสนใจคันไหนเข้ามาลองขับได้ไม่ต้องเกรงใจแวะมาเที่ยวหากันนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันแต่ได้มาลองมาสัมผัส ดูว่าครอบครัว เอ เค Car เป็นยังไง ก็ติดตามดูรีวิวผ่านเพจ ผ่าน Facebook แล้วก็ดูทาง YouTube ฝากด้วยนะครับผม ตอนนี้ของเรารถอัปเดตใหม่เข้ามากันเยอะมากทั้ง Civic เอฟ ซี ทั้ง เอ็ม จี ทั้งอะไรต่างๆ Accord ก็มาอีกหลายคันเลย ไงรออัปเดตวันพรุ่งนี้กันนะครับผมว่าจะมีคันไหนเติมเข้ามา ห้ามพลาดเลยใครอยู่ไลฟ์สดอยู่ยินดีด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ เอ เค Car สวัสดีครับ